สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ ผู้สนใจการเกษตรทุกท่าน วันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมานำเสนอวิธีการ การเตรียมตุ้มสำหรับการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยนะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับการทาบกิ่งที่ท่านใดไม่ชอบวิธีการทาบกิ่งแบบที่ใช้ทั้งถุงเพาะเมล็ดเนี่ยในการขึ้นทาบนะครับ ก็วิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ใช้ได้ผลดีนะครับ ซึ่ง ทำง่ายกว่าวิธีการทาบกิ่งโดยใช้ต้นเพาะเมล็ดขึ้นทาบทั้งถุงเลยนะครับในวันนี้เราจะมาคุยกันว่าเราจะเตรียมตุ้มตอนอย่างไรให้มีคุณภาพ แล้วก็สามารถออกรากได้ดีนะครับ เวลาเรานำไปทาบแล้วเนี่ยจะทำให้ตุ้มที่ทาบเนี่ยติดเร็วแล้วก็รากงอกออกมาเร็วนะครับ อุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ในการทำนะครับ ก็ ตัวแรกก็คือต้นเพาะเมล็ดนะครับ ต้นเพาะเมล็ดอันนี้เป็นต้นฝรั่งนะครับท่าน บางท่านอาจจะไปปรับใช้กับการขยายพันธุ์พืชพันธุ์อื่น เช่น พวกน้อยนาพุทราทุเรียนเงาะอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับว่า จะทำยังไงบ้างนะครับ ต้นเพาะเมล็ดเนี่ยนะครับ ตามที่ผมเคยแนะนำไปแล้วว่าก็ใช้ต้นที่ประมาณสักเป็น ประมาณเท่าตะเกียบหรือว่าอายุ 8-9 เดือนขึ้นไปนะครับ ถึงจะได้ ต้นที่สมบูรณ์แล้วก็สามารถทาบติดได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมนำออกมาจากถุงแล้วครับ อันนี้จะเป็นรากฝอยนะครับ ทั้งหมดที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ จะเป็นรากฝอยทั้งหมด เมื่อนำออกมาจากถุงแล้วนะครับ เอาดินออกให้หมดแล้วก็เราก็จะนำมาตัดนะครับ ตัด รากฝอยออกให้ ตัดรากฝอยออกนะครับ เพราะว่าเราจะให้เขาเนี่ยออกรากใหม่ ซึ่งเป็นรากที่ ออกจาก บนต้นของเขาเลยนะครับ เราจะมาตัดรากฝอยออกนะครับ ตัวนี้ ตัด ในการตัดรากฝอยครับ ตัดออกให้หมดเลยนะครับ หรือว่าถ้าเหลืออยู่ก็ อย่าให้เหลือเยอะนะครับ ครับ ในการตัดนะครับ ผมจะแนะนำว่าในการตัดเนี่ยท่านเห็นไหมครับ ตอนนี้จะเป็นรากที่เริ่มขดเริ่มงอแล้วนะครับ ในการตัดนี้ให้ตัด รากฝอยออกให้หมด แล้วก็ เราจะตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้เนี่ย ตัดตรงรากที่งอออกนะครับ เพราะว่าถ้าเจอรากที่มันโค้งงอตรงไหนก็ให้ตัดตรงนั้น เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ตัดตรงนี้นะครับ เวลารากออกมาแล้วเนี่ยรากเขาจะออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ผมทำมานะครับ แต่ว่าถ้าตัดแล้วเนี่ยก็ให้ตัดตรงๆแบบนี้นะครับ เนี่ย นี่เป็นรากที่ตัดแล้วนะครับ ตัดออกแล้วก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ก็มีรากฝอยที่เหลืออยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเรานำไป ลงถุงแล้วนะครับ รากเขาจะออกใหม่ตรงนี้ ตรงผิวของ รากนี่ครับ ไม่ใช่ตรงรากฝอยที่เราตัดออกครับ รากจะออกใหม่ตรงผิวของ รากเนี่ยนะครับ ตรงผิวขาวๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ พวกนี้นะครับ รากเขาจะออกใหม่นะครับ ตรงปลายนี้รากเขาจะออกใหม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำการทำกิ่งแบบตุ้มลอยเนี่ย เราก็ตัดรากฝอยออกให้หมดนะครับ ให้เหลือประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ถุงที่ใช้เนี่ยจะเป็นถุงขนาด 3x6 นะครับ ประมาณนี้น่าจะเป็นถุงที่มีความพอเหมาะนะครับสำหรับการทำกิ่งทาบแบบ ตุ้มลอย ซึ่งท่านใดที่ทำขายเนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาทำขายกันเขาก็ใช้ถุงประมาณนี้นะครับ ในการที่จะทำขายแล้วก็ สามารถที่จะ เลี้ยงกิ่งได้นะครับ หลังจากที่เราตัดลงมาชำแล้วเนี่ยนะครับ หรือบางท่าน ที่จะทำปลูกเองนะครับ จะทำการทาบกิ่งแบบตุ้มลอย แล้วก็จะปลูกเองเนี่ยจะขยายพันธุ์เองเนี่ยแนะนำว่าถ้าหากท่านจะทำเองเนี่ยนะครับให้ใช้ถุงที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ ประมาณ 4x6 หรือ ใหญ่กว่านั้นก็ได้แล้วแต่ท่านชอบนะครับ ถ้าต้นตอใหญ่ท่านก็ใช้ถุงใหญ่ไปเลยก็ได้นะเพราะว่าถ้าถุงใหญ่เวลาออกรากเนี่ยเขาก็ออกรากเยอะแล้วก็เราสามารถนำไปปลูกลงดินได้เลยนะครับ ไม่ต้องชำนะครับ แต่ว่าถ้าถุงเล็กแบบนี้ก็ต้องชำก่อนครับถ้าหรือว่าทำขายเนี่ยถุงขนาดนี้จะเหมาะพอดีในการที่จะทำขายนะครับ ครับหลังจากได้ถุงมาแล้วนะครับก็จะเป็น ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวตัวนี้นะครับจะผ่านการแช่น้ำยาเร่งรากมาแล้วประมาณ1คืนครับซึ่งหลังจากแช่น้ำยาเร่งรากมาแล้วนะครับ เราก็จะเอามือบีบคั้นให้น้ำออกแล้วก็ให้เหลือเฉพาะ ขุยมะพร้าวนะครับที่มีความชุ่มชื้นพอประมาณหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ต้นที่จะทำการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวเราก็นำขุยมะพร้าวมาใส่ถุงนะครับ ในการเอาขุยมะพร้าวลงถุงนะครับ ให้เน้นว่าเอาขุยมะพร้าวเนี่ยให้ลงถุงตรงมุมด้านนี้นะครับ ให้แน่นพอประมาณนะครับ เพราะว่าเวลารากเขาเกิดมาเนี่ยเวลารากเขาเกิดมาเนี่ยครับรากเขาจะ มาสุดอยู่ตรงนี้ตรงมุมของถุงเนี่ยนะครับแถวเนี้ยนะครับ ครับ ในการที่จะนำขุยมะพร้าวเข้าถุงนะครับ ก็ให้ยัดขุยมะพร้าวเข้าไปในถุงเนี่ยให้มีความแน่นพอประมาณเนื่องจากว่าถ้าเราอัดแน่นในระดับประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยครับเวลารากเขาออกมาเนี่ยรากเขาก็จะมีอาหารข้างในเนี่ยนะครับที่จะทำให้รากเขาเติบโตได้ดีนะครับแต่ถ้าเรายัดขุยมะพร้าวเข้าไปไม่แน่นนะครับ จะทำให้เวลารากเขาออกมาแล้วก็ถ้าหากเราตัดมาชำเนี่ยนะครับ ขุยมะพร้าวเนี่ยอาจจะแตกแล้วก็ทำให้รากเสียหายได้นะครับ ก่อนที่เราจะ เอารากลงไปนะครับ เราก็เอามือทำเป็นรูลงไปด้านล่างก่อนนะครับอันนี้ประมาณนี้นะครับทำเป็นรูแบบนี้นะครับหรือใช้ไม้ทำเป็นรูลงไปด้านล่างก่อนนะครับ เพื่อ นำทางให้รากเนี่ย สามารถลงไปในถุงได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ให้ใส่ประมาณนี้นะครับ ให้ใส่ตรงกลางนะครับของถุง เพื่อที่เวลาเขาออกรากเนี่ยเขาจะออกได้สองข้างแล้วรากเขาออกรากของเขาเนี่ยจะออกได้เสมอกันนะครับ ครับหลังจากที่เราลงถุงแบบนี้แล้วนะครับเราก็เอาเชือกฟางหรือ ยางรัดนะครับมารัดตุ้มให้เรียบร้อยนะครับ ครับ หลังจากที่เราเอา ต้นตอนะครับ ที่เราตัดรากแก้วใส่ถุงแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็หาเชือกฟางมามัดตรงนี้ครับ มามัดปากตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ให้อากาศเข้านี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตุ้มสำหรับที่ใช้ในการทาบนะครับ ตุ้มตัวนี้นะครับ เวลาเรานำไปทาบเนี่ยครับรากของเขาจะออกตรงด้านล่างนะครับ มาอยู่ตรงก้นถุงนะครับ รากของเขาก็จะพอมาถึงตรงนี้นะครับ รากเขาก็จะออกมุมด้านใดด้านหนึ่งนะครับ พอออกมาทางมุมด้านใดด้านหนึ่งเสร็จนะครับเขาก็จะ ออกเต็มถุงเลยนะครับ สำหรับการออกรากเนี่ยที่ผมบอกว่าทำไมต้อง อัดตุ้มให้แน่นพอสมควรเนื่องจากว่า เวลารากเขาออกมาเนี่ยนะครับรากของเขาจะได้มีอาหารในนี้เพียงพอที่รากเขาจะเจริญเติบโตแล้วก็เลี้ยงกิ่งได้ในช่วงแรกๆนะครับในช่วงที่เราตัดออกมาชำนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าเราอัดตุ้มไม่แน่นเท่าไหร่เนี่ยนะครับเวลาเราตัดออกมาแล้วนะครับ เรานำกิ่งทาบแบบตุ้มลอยเนี่ยมาชำนะครับเวลาเราแกะถุงออกเนี่ยนะครับขุยมะพร้าวเนี่ยถ้าเราอัดตุ้มไม่แน่นเนี่ยนะครับ ขุยมะพร้าวอาจจะแตกแล้วก็ทำให้รากเสียหายได้นะครับซึ่งในการชำเนี่ยอาจจะทำให้รากของเขาเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตไปในช่วงหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่นำมาฝากกันสำหรับการเตรียมตุ้มตอนในการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยนะครับซึ่งในคลิปหน้านะครับผมจะพาไป ทำการทาบกิ่งแบบตุ้มลอยว่าจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอแบ่งปันประสบการณ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ